เครื่องโกนหนวด จะมารีวิว สวยอยู่นะ เป็นแม่เหล็กด้วย โคตรเจ๋ง เห็นปะ ดูไหมหนวด นี่หนวดเข้าเยอะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวลองดู ไม่รู้สึกเจ็บนะ จั๊กจี้จั๊กจี้ อันนี้แห้งๆก็โกนได้นะ เขาบอกหรือจะโกนเปียกก็ได้ โกนได้หมด หนวดเขาเนี่ย นี่ตามพวกนี้ ตัวนี้ดีตรงไหนรู้ปะตรงนี้เห็นไหมมันเป็นสปริงมันปรับตามรูปหน้าเราด้วยโอ้โหเจ๋ง ตามนี้ ผมเข้าเยอะหน่อย ไม่เจ็บไม่บาด รู้สึกอุ่นๆร้อนๆ ไม่มีเศษด้วย เพราะว่าเศษอยู่ในนี้ นี่ เศษหนวดอยู่ในนี้ แต่มันเป็นสีดำมองไม่เห็นหรอก เฮ้ย เกลี้ยงเลย เอาตรงนี้ยังเยอะอยู่ พรีเมียมแล้วดูหนักแบบวัสดุดูดีเลยเกลี้ยงเลยอ่ะ ต้องถูหน่อย ต้องย้ำต้องย้ำ เฮ้ยเกลี้ยงเลย เฮ้ย ของแท้ จบการรีวิว